คำเตือนคำเตือนเฮียไม่ต้องสนหรอก เออ ไป ก็กราบสวัสดีทุกคนนะวันนี้มาอยู่กับผมจักรพงษ์เออ เรามาอยู่กันในเกม อะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นชื่อให้
ฟอร์จูนออฟ
เออ นั่นแหละทุกคน มานี้เรามา หมื่นเก้าแล้วทุกคนเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบรอบจัดไปแบบไม่ ไม่อะไรวะ พูดว่าอะไรลืมแล้วเนี่ย
นะ เหมือนมึงเหวออะ
สงสัยต้อง ถ้าได้ตังค์ชุดนี้ต้องไปผ่าตัดสมองเลยละเออ ลืมจัง จัดไปดิเรามาดูกันนะว่าเออจะจมหรือจะลอยนะทุกคน วันนี้ก็มา นอกเวลา bonus time นะทุกคน ลองดูลองดูเออ เพราะเห็นล่าสุดเขาบอกว่าเกมนี้มันแตกอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์แตกสูงผมก็เลยแบบ ลองมาดูนะว่ามันจะแตกเท่าไหร่ทุกคน ลองดูหมื่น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 เก้าเนี่ยเราจะหมดไหมเออ เออทุกคนถือว่ามันโดดยากเลยนะขาหัก เออผมก็บอกมันขาหักอ่ะ ผมก็เลยแบบต้องลองมาเช็คดูมันขาหักจริงหรือเปล่า เออ นี่เป็นไงจัดไปดิ มีอีกไหมเออมาสามสิบบาทเยี่ยมเบ็ดร้อยหนึ่งสามสิบบาท
ไอ้สัตว์น้ำตาจะไหล
หลั่งไหลเป็นสายเลือด มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมทุกคนมาแล้วห้าสิบมาแล้ว อือหือ เงียบเอ้ยส้มมาว่ะร้อยหนึ่งเนื้อพอได้คืนอยู่ เออมีอีกเปล่า นี่ไวทุกคน สรุปมีใครรู้ไหมว่ามันเก็บไวเท่าไหร่มันถึงจะกระโดด ใครรู้บอกหน่อยนะเออคอมเมนต์คอมเมนต์ คอมเมนต์แบบคอมเมนต์แบบเม้มปากแบบเอาปาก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 เนี่ยเออ ไม่เกี่ยว ดู วายไปเท่าไหร่นะทุกคน นี่ เออโดดเปล่าไม่โดดนะทุกคน ไม่โดดแต่พอได้อยู่อะเออ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย สองพันสามพัน สี่พันนะทุกคน เออได้มาสี่พันอะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกโดดหรือเปล่านะแต่มันได้ส้มหมดเลยก็ได้มาสี่พันอะเออ ก็แค่อยากบอกให้รู้ว่าอยากขิงนิดนึงกันทุกคนเออ นี่เหมือนกันนะจัดไป ดู เออสำหรับ สำหรับคำเตือนนะทุกคน ใครที่ได้แล้วก็ควรจะพอประมาณนะ อย่าไปลงเยอะ ได้แล้วเลิก เลิกซะ เออ
ไอ้สัตว์น้ำตาจะไหล
ไปทุกคนปั่นมือกันต่อ เดี๋ยวไปย่อท้อนะ เออ แล้วค่อยไปแบบออโต้นิดนึง สูตรผมเออ ใครนำไปใช้ก็ได้นะ ผมไม่แบบ ซีเรียส มากๆแก่กองนะไม่ได้จดลิขสิทธิ์ด้วย เออจดลิขสิทธิ์ก็ว่าไปอย่าง จัดไปดิ จัดไป ได้วายมาอีกแล้วทุกคน เออ ห้าสิบบาทนะ โอ้โห ถุงเงินถุงทองมันไม่มาอยู่ตรงกลาง กลางที่อะไร อยู่ตรงกลางวะ
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
เออ ประทัดไม่มาวะทุกคน นี่ ได้วายมาอีกแล้ว เท่าไหร่มันถึงจะโดดวะทุกคน ใครรู้บอกทีนะ ใครว่างก็ช่วยนับหน่อย เออ ไป อือหือ โอ้ยไหวเป็นแถวเลยทุกคน ถ้าได้ ส้ม ได้ส้ม เออ มีไหม มีต่อไหมทุกคนมี เออ จะไปประทัดไม่เข้าเลยอะ นี่ไงวายมาวะทุกคน เฮ้ย ได้ส้มอีกละ มามาบวกบวกหน่อย เออ บวกนิดนึง มีอีกเปล่า มีอีกเปล่า มีอีกไหม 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 แล้วเธอมีอีกไหม เออ ส้มมาก็ยังดี ก็ยังถือว่าต่อไปได้เลยนะทุกคน เหมือน เหมือนอะไรล่ะ ตอนนี้เรามีอยู่ ตอนแรกเรามีอยู่หมื่นเก้า ตอนนี้มีอยู่หมื่นหกนะทุกคน เออ ไป ไป ทำไมถุงเงินนี่มันมาบ่อยโอ้โห ขวางทางอยู่นั่นแหละ ดูประทัดขวางทางอีกแล้ว โอ้โห ไอ้ส้ม แกไม่ตามเพื่อนมาล่ะ ดู ดูทุกคนดูมันทำ เออ มันต้องอย่างนี้ดิ สวย เริ่ม ลอยหลอ ลงมาทุกทีนะทุกคน นี่ สุดยอด ขาหัก หักจริงๆด้วยทุกคน เออ สำหรับใครที่สนใจนะ เออ ก็ นะ ก็บอกกันอยู่ทุกคลิปอะ ข้างล่าง ข้างล่าง เออ สามร้อยห้าสิบ เนี่ย ไม่โดดไม่พอ มาแล้ว เออ มา มา มาแล้ว มาแล้ว แปดสิบ แปดสิบรอบ เอ้ย โดดดิ นายต้องโดดแล้ววะ สวย เฮ้ย ประทัดเหรอ ทำไมโอ้โห โอ้โหรางวัลใหญ่พวก เปอร์เซ็นต์มันมาแล้วอะเราเราขอ เราขอเถอะ เปอร์เซ็นต์มันได้อะเราก็เลยแบบ เรามีทุนอยู่แค่นี้จริงๆพวก โอ้โห น้ำตาแทบไหล
ไอ้สัส มึงบ้าเปล่าเนี่ย
เห็นนายโดดแล้วเราก็นึกว่าจะ รู้สึกอยากจะบีบคอกันไอ้วัวบ้า ไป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 สามร้อยห้าสิบก็ไปไปต่อ จะไปหยองเออ ไปหยองมันทำไม นี่จะไปที่ห้าสิบบาท เบ็ดร้อยหนึ่งนะทุกคน ดู จงดูค่ะ จงดูข้าข้าจะหมดตัวหรือเปล่าเออ ไป เออไงล่ะ อั่งเปาไม่มาทุกคน โอ้โห โอ้โห น้ำตาน้ำหูน้ำหนองแทบจะไหล นี่ไงล่ะ เหลือหมื่นสองแล้วทุกคนหมื่นสองแล้วนะ เออจัดไป ถ้าหมดถ้าหมดอันนี้นี่คือจบแล้วนะทุกคน เรามาไกลได้เพียงเท่านั้นจริงๆนะ ไปพี่คอย เออเหลือหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะทุกคน สวยแต่สามร้อยเก่งดีเออ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จัด จัดไปดิ มิกเปล่ามิกเปล่า โหได้วายเยอะเลยนะคน <sighs> ปวดใจดังไฟสุมสวง ทะลวงอกฉัน
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
แล้วทุกคน ปั่นมือกันต่อนะเออ สักสองรอบโอ้เพิ่ม เพิ่มสักนิดเดียวพอไม่ต้องเพิ่มเยอะเออกดผิดกดผิด ไปห้าสิบ ค่อยๆไปทุกคนใจเย็นใจเย็นเออ ไม่ต้องใจร้อนมากนะ นี่เนี่ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เออโห โอ้โหทุกคน อะไรครับเนี่ย นึกจะมาก็มาเออ เท่าไหร่วะเนี่ย ว้าว สามหมื่นสอง กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนสมองก่อนเลยอย่างแรกค่อยๆแล้วค่อยไปเปลี่ยนลูกกระเดือกเออ ทุกคนผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่านะ ไม่งั้นมันจะอืมอลังการเกินอ่ะอืมแบบ สุดยอดเกินไปหน่อย เออแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดถูกใจด้วยทุกคน เออ แล้วก็สำหรับใครที่ ที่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 อยากรู้ว่าเกมไหนเปอร์เซ็นต์มาหรือว่า มันไทม์หรืออะไรอย่างนี้ก็ ข้างล่างอ่ะเบิ่งตาดูบ้างเออ นี่บอกทุกคลิปเลย สำหรับวันนี้ เนี่ยก็ดู สำหรับวันนี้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 นะเออ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดถูกใจนะอาจจะเป็นรอบสองแล้วก็ได้เพราะว่าก็ลืมไปแล้วเออเนี่ยเดี๋ยวไปผ่าตัดสมองกัน ไปเปลี่ยนสมองสักแป๊บเออ สำหรับวันนี้จักรพงศ์ขอ ลาไปก่อนนะทุกคนนะ หัวเราะแบบ แบบ แบบตัวร้ายเออฮ่าฮ่า เออบ๊ายบายเจอคลิปหน้าแล้วใครอยากทำอะไรก็บอก คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเออไปละ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ